สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาต วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจาก ท่านดร.สุรวาท ทองบุนะครับซึ่งเป็นว่าที่สสพรรคก้าวไกล แล้วท่านก็จะมาดูแลเรื่องการศึกษาแล้วแนวโน้ม ก็ท่านอาจจะเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะครับวันนี้ท่านมาเยี่ยมวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ซึ่ง เป็นเกียรติอย่างสูงสำหรับวิทยาลัยของเรานะครับซึ่งท่านก็จะมาช่วยแก้ปัญหาหลายอย่างให้กับชาวอาชีวศึกษาของเราที่มีมานาน นะครับอย่างน้อยก็ได้ช่วยในเรื่องของ ปัญหาที่มีอยู่แล้วก็มา ดู ความคิดของท่าน ว่าที่ท่านมาเยี่ยมเรานั้น ท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรครับติดตามผมมาครับ
ครับสวัสดีครับผมสุรวาท ทองบุนะครับว่าที่ ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้ มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมศึกษาดูงานที่วิทยาลัยเทคโนโลยี
ชื่นชมไทย
ชื่นชมไทยเยอรมันนะครับ แล้วก็ได้มาที่นี่ได้เห็นด้าน อาชีวศึกษานะครับ ได้เห็นความพร้อมได้เห็นศักยภาพของที่นี่นะครับแล้วก็พบทราบว่า นักศึกษาที่สำเร็จจากที่นี่ และรวมทั้งที่กำลังศึกษาอยู่ก็ สามารถทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยนะครับได้เงินไปด้วยและเมื่อสำเร็จแล้วก็มี สถานประกอบการมารับผู้สำเร็จการศึกษาเนี่ยไป ทำงานในสถานประกอบการนั้นๆนะครับก็ขอชื่นชมนะครับในความสำเร็จในส่วนของพรรคก้าวไกลก็มีความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับว่า เราจะ สนับสนุนส่งเสริม บทบาทของการอาชีวศึกษาสถาบันการอาชีวะทั้งหลายนะครับ มา ผลิตกำลังคนนะครับเพื่อนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมและก็ พัฒนาไปสู่การเป็นเทคโนโลยี เป็นของตัวเองเป็นเทคโนโลยีเป็นของประเทศของเรานะครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทำให้ประเทศสามารถพึ่งตัวเองได้ไม่ต้องพึ่ง เทคโนโลยีจากต่างประเทศนะครับแล้วก็จะทำให้ คนไทยทุกคนเนี่ยเป็น คนที่มีรายได้สูงขึ้นนะครับแล้วก็ประเทศจะเป็นประเทศที่หลุดพ้นจาก การเป็นประเทศ ที่มีรายได้ปานกลางเป็นประเทศที่มีรายได้สูงต่อไปครับอันนี้พรรคก้าวไกลก็มีนโยบายและแนวทางเต็มที่ที่จะสนับสนุนการจัดการศึกษาของสถานศึกษาอาชีวะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนครับ